คลิปก่อนหน้านั้นไม่ถึง สิบ นาที ที่รถไฟไอน้ำทวดได้ทำการแซงรถของเราไป ต่อหน้าต่อตาแบบว่าควักกล้องมาถ่ายกันไม่ทันเลยทีเดียวสร้างความตื่นเต้นให้กับ บรรดาผู้โดยสารและแฟนคลับรถไฟเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้น
ตอนนี้ก็ตีคู่กับตัวขบวนนี้มาเลยฮะเมื่อกี้ มันมากแซงกันไปแซงกันมา มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเจอพวกแก๊งฮะแก๊งเด็กกาก้าฮะ ว้าว แน่ แซงครับเมื่อกี้แซงเราเอาคืนครับผม เนี่ยเนี่ยแก๊งกาก้าฮะ
แซงก่อนแซงก่อน
แข่งกันอย่างเมามันเมื่อกี้
เอาคืนเอาคืนอย่ามาอย่ามาแยมอย่ามาแยมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งแหม
แข่งกันเมามันมากอ่ะ แข่งกันมันมากอ่ะเมื่อกี้
กำลังยืนจะหลับเลยแซงมาเฉย
ไปอ่ะ
แสงเห็นตรงเนี้ย
แข่งกันเมื่อกี้เลย
ตั้งแต่ตั้งแต่
เนี่ยบรรยากาศไป
ทับช้างมา
โดนโดนตั้งแต่โดนโดน
ว่าเมื่อกี้มาขบวนนี้
ลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิ ไปฮะเดี๋ยวเราไปรอข้างหน้า เห็นครับผม เนี่ย แซงกันเก่งมากเลยเมื่อกี้โอ้โหตั้งแต่ สถานีเมื่อกี้ สุดยอดของความมัน เนี่ย เนี่ยขบวนนี้ เนี่ยคนคนขับของเราแซงกันเมื่อกี้มันมาก โอ้ยมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาด้วยอืม เอาแฟนคลับยังมากัน ไปข้างหน้ามั่ง เดี๋ยวเราขยับไป ตรงนู้นดีกว่า ตรงตรงจริงๆตรงนู้นก็สวยนะที่ถ่ายเมื่อเช้าตรงสับหลีก แต่ว่าขี้เกียจเดินมาแล้วครับเมื่อยขามาก วัยรุ่นชอบครับเสียงนี้ เอาละทวดไอ้น้ำออกก่อนนะฮะโอ้โหสองแปดสี่ต้องรอนะฮะ บ๊ายบายครับพี่อันครับอืม โอ้เด็กกาก้าเก่งกาก้า เออ นี่นี่นี่มีเด็กอวยพรด้วยขอให้โชคดีอืมน่ารักเชียว มีอวยพรด้วย จบแล้วครับทริปสิบสองสิงหาวันแม่ฮะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ